สวัสดีครับสำหรับในเช้าวันนี้นะครับ เราจะพามาดูการตั้งเบรกนะครับ เบรกหน้านะครับ เบรกหลังเบรกตัวลูกนะครับ เราทำแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาแนะนำการตั้งเบรกล้อหน้านะครับ ก็หลักการก็คล้ายๆกับทำเบรกตัว ตัวลูกกับตัวตัวหลังของตัวนี่นะครับ แต่ว่าหลักการก็คือรถเนี่ย เวลาเราเบรกนะครับ จะต้องให้ติดหลังก่อนนะครับ ก็คือให้ติดหลังนะครับค่อยแล้วค่อยมาติดหน้านะครับ ก็คือข้างหลังเนี่ยเราทำไว้ในคลิปที่ผ่านมานะ เราทำเราทำคลายออกนะฮะหลังจากที่หมุนเข้าให้ตึงแล้วคลายออกคลายออกห้าแก๊กนะครับคลายออกห้าแก๊ก ส่วนตัวล้อหน้าเนี่ย ส่วนตัวตัวล้อหน้าเราจะคลายออกมากกว่าข้างหลังนะครับ เพื่อให้ข้างหลังนี่ติดก่อน ไม่งั้นเนี่ยปัญหาถ้าเราไม่ทำระบบแบบนี้นะครับ ปัญหามันก็คือจะทำให้เวลาเราเบรกนะครับรถจะถลายไปข้างหน้านะครับ เนื่องจากล้อหน้าจะติดนะครับ ฉะนั้นแล้วเราเราจะแก้ปัญหาโดยการให้ล้อหน้ายังยังประคองไปได้ในกรณีล้อเวลาเราเบรกนะครับล้อหน้ายังประคองได้ก็คือสามารถ control ได้นะครับ เราจะทำการตั้งให้น้อยกว่าความชิดนะให้น้อยกว่าข้างหลังนี่สองสองแก๊กนะครับนะครับเราหมุนเข้าให้สุดก่อนนะครับ หมุนเข้าให้สุด เราเอาจากข้างหลังเป็นหลักนะครับ ข้างหลังทั้งหมดข้างหลังทั้งหมดมันจะเป็นห้าแก๊กเนาะแต่ข้างหน้าเราจะทำให้เป็นคลายออกให้ได้ทั้งหมดเจ็ดแก๊กนะครับเนาะเจ็ดครั้งนะครับเจ็ดแก๊กหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับโอเคเรียบร้อยครับ เราทำแค่นี้ก็ปลอดภัยนะครับ ก็จะปลอดภัยแล้วนะครับสำหรับในการตั้งเบรกนะครับ บางทีเพื่อนๆบางคนมีรถบรรทุกมีอะไรบางทีก็ยังตั้งไม่เป็นนะครับ นี่แหละครับปัญหาของเกิดการเกิดอุบัติเหตุหลายๆอย่างหลายๆครั้งนะครับ เกิดจากการตั้งเบรกไม่ถูกต้องครับ ตั้งเบรกไม่เป็นทำให้รถลื่นไถลไปข้างหน้าได้นะครับ ก็ฝากแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นคลิปดีๆคลิปหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ